กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นั่นแหละครับ <coughs> ไปกันที่พม่าหน่อย
ค่ะ ประเทศพม่าเพื่อนบ้านข้างเคียงของเรานะคะ
ไปกันที่พม่าก่อนไหม ไปกันที่พม่าไหม
อืม มีอะไรคะ เกิดขึ้นที่พม่า
พม่ากำลังจะรวย แต่วันนี้ยังไม่รวย
<chuckles> เออ หมายความว่าไงเนี่ย
ขนาดยังไม่รวยยังซื้
ซื้ออะไรคะ
อจรวด
เออ ไม่น่าเชื่อนะ ไม่ค่อยได้ยินนะ บอกแอบซื้อจรวดจากรัสเซีย
เรื่องของ พม่าเนี่ยเขาแอบซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เสริมกำลังแบบเงียบๆพยายามที่จะไม่เป็นข่าว
อืม ค่ะ ไม่เป็นที่เปิดเผย ค่ะ
แต่ปรากฏว่า
ความลับแตก
ความลับแตก
ใช่ เก็บไม่มิด
มีคนไปเห็นนะ
อืม
มีคนไปเห็น การ เคลื่อนย้ายเรียกกันแบบศัพท์ง่ายๆก็คือแพลตฟอร์มล้อยาง
อืม ค่ะ
แพลตฟอร์มล้อยางนั่นก็คือมันเป็นยานล้อยาง 6x6 แบบ MZKT 6922 นะครับ
KT ค่ะ
ไอ้ยานล้อยางขนาดใหญ่หรือแพลตฟอร์มล้อยางขนาดใหญ่เนี่ย
เนี่ย
มันใช้สำหรับ ทำเป็นแท่นติดตั้งจรวดนำวิถี
อืม
ต่อสู้อากาศยาน
นั่นแหละ
นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
แท่น จรวดเนี่ยมันต้องมีแพลตฟอร์มล้อยางถูกไหมเพื่อให้มันเคลื่อนย้ายได้ไง
ค่ะ ข้อสังเกต ใช่ค่ะ อันนี้แหละ
ถูกไหมฮะ
จากชิ้นส่วนตรงนี้แหละที่นำไปสู่การจับผิดว่าพม่ามีการแอบซื้อจรวดจากรัสเซีย
ไม่ใช่จับผิดรู้เลย
<chuckles> เอาละแหม
จับถูก
แอบจับถูกอ๋อจับถูกไม่จับผิดนะ อืม
ถ้ามีคลิปมีภาพก็ขึ้นจอไปเลยนะครับจะได้เห็นหน้าเห็นตากันนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะแพลตฟอร์มล้อยาง
เรื่องของเรื่องมีคนไปเห็นและก็แอบถ่ายเป็นภาพออกมา
อืม
นะครับว่ามีการเคลื่อนย้ายแพลตฟอร์มล้อยาง
ค่ะ
สำหรับทำเป็นแท่นติดตั้ง ฐานยิงจรวดนะฮะ
จรวดค่ะ
ที่ท่าเรือทหาร
ที่ย่างกุ้ง
กรุงร่างกุ้ง
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ
เท่านั้นเอง พอเห็นหน้าเห็นตาของแพลตฟอร์มล้อยางเนี่ย
อืม
รู้เลย เป็นจรวดแบบไหนอย่างไร
ค่ะ
<laughs> หนึ่งจรวดนำวิถี
อืม
สองเป็นจรวดต่อสู้อากาศยาน
ค่ะ
สามสมรรถนะสูงเหลือเกิน
อืม
และโดยรูปพรรณสันฐานเขารู้อีกนี่แหละ
ว่าเป็นระบบควบคุมการยิงแบบ
จรวดรัสเซีย
ค่ะ
จรวดรัสเซีย
ใช่ค่ะ แล้วรู้ว่าระบบควบคุมการยิงเป็นแบบไหนด้วยนะคะ มีการสันนิษฐานนะคะ ว่าเป็นแบบตอหรือแบบบุกนะคะ อืม
สมรรถนะสูงนะ
ค่ะ เป็นสมรรถนะค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้นี่ขนาดเห็นแค่ล้อยางนะก็ยังเดาคาดเดากันไปได้นะคะ ว่าจะเป็นรุ่นไหนอย่างไรนะคะ
เขาบอกว่าไอ้จรวดเนี่ยเป็นแบบยิงเร็วนะ
อืม อืม
fast action
ค่ะ ยิงเร็วไง fast action
เอากันไป
ค่ะ
จรวดที่ใช้ในระบบมีความเร็วสูงมากคือเกือบ1ชั่วโมงต่อวินาที
อืม
โอ้โห
ถือว่าเร็วมากนะคะ
สุดยอดเลย
แล้วพม่าเขาต้องมีสะสมอาวุธพวกนี้ไว้ทำไมเนี่ย
เอ้า
ในภูมิภาคนี้มีความจำเป็นขนาดนั้นหรือ
เอาที่สำคัญที่สุดนะหนึ่งซื้อจรวดรัสเซีย
ค่ะ
สองมันเป็นจรวดรุ่นที่สมรรถนะสูงมาก
ค่ะ ยิงได้ด้วยความเร็วสูงเกือบ1 กิโลเมตรต่อวินาที
สามมันมีผลต่อดุลอำนาจ
อืม
มันมีผลต่อดุลอำนาจแน่ๆถูกไหม
ค่ะ อืม
ผมว่าสหรัฐสแกนข่าวนี้ ยิบเลย
ก็ต้องจับตามองกันต่อไป
ถูกไหม
ดุลอำนาจจะเป็นอย่างไรในพม่า หลังจากมีการสั่งซื้ออาวุธจากรัสเซียรอบนี้
มองเขากลับมาที่เรา
ค่ะ
ประเทศไทยน่าจะมีการเสริมรถถังทดแทนรุ่นเก่าที่น่าจะปลดระวางกันได้แล้วนะครับ
อืม
ก็กำลังกะเกงกันในวงการนะครับว่ารถถัง ที่จะซื้อใหม่เพื่อเข้ามาประจำการทดแทนรุ่นที่จะปลดประจำการนั้นนะครับจะเป็น
ทดแทน ควรจะเป็นรุ่นไหน
รัสเซียจะเป็นรัสเซียหรือเปล่า
เออ
มีโอกาสนะ
ก็มีโอกาส
สงสัยจะเป็นรัสเซีย
ก็มีการคาดเดากัน
จะเป็น T90 อะไรประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ ที่เคยนำเสนอกันไป
ที่จริงเนี่ยมันก็เป็นรุ่นที่ไม่ใหม่นักนะ
อืม
เขาจะปลดประจำการมีใหม่กว่าเข้าประจำการแทนหมายถึงกองทัพบกรัสเซีย
ของ ค่ะ
แต่ไอ้ที่บอกว่าไม่ใหม่และจะปลดประจำการมันใหม่มากเหลือเกินสำหรับประเทศไทย
อืม
ก็สงสัยกันอยู่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ อันนี้ต้องรอดูกันต่อไป จนกว่าจะมีการอัปเดต
เดี๋ยว คืออย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพักสัก3 นาทีนะฮะแล้วเดี๋ยวจะกลับมาว่ากันนะครับ
พักเร็วขึ้น ค่ะ
เอาละครับ
มาติดตามกันช่วงหน้าต่อค่ะ